และนี่คือแอปพลิเคชันที่นายตึงหนืดใช้ตรวจเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ มันจะโชว์ตัวเลขบนกล้องแบบนี้เลยครับว่าอินเทอร์เน็ตที่เราอยู่และที่ที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงหนืดจะเอาแอปพลิเคชันนี้มาแนะนำกันครับ และนี่คือแอปพลิเคชัน Wi-Fi เอ อาร์ ที่นายตึงหนืดมักจะใช้เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานอยู่ในตอนนี้นะครับ เช็คได้ทั้งอินเทอร์เน็ต Wi-Fi บ้านนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตมือถือนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลย เรามากดเข้าใช้งานกันเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเช็คอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือว่าจะเช็คอินเทอร์เน็ตซิมนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้นายตึงหนืดจะเช็คเป็น Wi-Fi นะครับ หลังจากเลือกหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็กดที่ปุ่ม Start ได้เลยครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรก มันจะขออนุญาตเข้าถึงกล้องหลังของเรานะครับ เราก็กดอนุญาตได้เลยครับ หลังจากที่เรากดอนุญาตกล้องเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดอนุญาตการเข้าถึงพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ที่สัญลักษณ์ตัว ไอ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ให้เรากดที่ปุ่มโอเคครับ จากนั้นให้เลือกอนุญาตนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยผมต่อ Wi-Fi จากเราเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วเรายังสามารถแพนกล้องดูได้นะครับว่าถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่ไหนเนี่ยคุณภาพอินเทอร์เน็ตมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างในตอนนี้ก็จะเห็นว่าผมเดินออกห่างจากเราเตอร์ประมาณ ห้า เมตรแล้วนะครับ จุดที่สัญญาณดีที่สุดก็คือใกล้เราเตอร์ของผมเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีเขียวเลย ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับว่าคุณภาพอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ที่เราอยู่ในตอนนี้เนี่ยสัญญาณมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับแบบเรียลไทม์เลยแบบเห็นภาพแบบนี้เลยนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ และถ้าใครกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ